ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การทำเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน จัดกิจกรรมภายใต้นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน สำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้วิสัยทัศน์คือ คนไทยได้รับโอกาส การศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพสามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มาของโครงการ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ได้จัดทำเวทีสำรวจสภาพความต้องการพื้นฐาน ด้านการส่งเสริมและการพัฒนาอาชีพ ของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ่อน้ำร้อน พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร ค้าขาย รับจ้าง และว่างงานหลังการเก็บเกี่ยว มีความต้องการที่จะสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับตนเองและครอบครัว เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การทำเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการ ตลาดผู้สูงอายุ และตลาดกลุ่มคนรักสุขภาพ ปัจจุบัน ผู้คนหันมาดูแลสุขภาพ บริโภคผักไร้สารเคมี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และกลุ่มคนรักสุขภาพ ประกอบกับอาชีพหลัก คือการทำเกษตร ต้นทุนทางการผลิตมีอยู่แล้ว สามารถสร้างผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน จึงได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของสภาพทุนทรัพย์ ความต้องการของตลาด และศักยภาพของพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้การจัดการศึกษาอาชีพแนวใหม่ ส่งเสริมอาชีพ พัฒนาอาชีพ เพื่อให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพ มีการให้ความรู้จากภูมิปัญญา และเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน รวมทั้งมุ่งใช้กระบวนการศึกษา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชน ให้พึ่งตนเองได้ตามหลักคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานตามวงจรเดมมิง ด้านการวางแผนมีการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยการจัดทำเวทีประชาคม วิเคราะห์งานตามบทบาทหน้าที่ของภารกิจ นำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ วางแผน แก้ไข โดยจัดทำโครงการ และนำเสนอเพื่อขออนุมัติโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้ช่องทางการประกอบอาชีพ การเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ทักษะการประกอบอาชีพ การทำเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ด้านการฝึกปฏิบัติ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และการปฏิบัติ การทำเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ